ວ້າຍ ສົ້ງຂາດດາກພີ່ນ້ອງ <laughs> ກາງເກງແດງ ແມ່ວ່າຈະມາເບິ່ງ ແຕ່ກີ້ມັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝວກຈັ່ງຊັ້ນນະ <laughs> ຊິແນມເຫັນຢູ່ຊະບໍ່. ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ ທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງຕ່າງປະເທດ. ສະບາຍດີອີກເທື່ອເນາະ. ມື້ນີ້ກະໜ້າຈະເປັນມື້ຊ້ຳນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າສູ້ຊົນມາຫຼາຍມື້ເນາະ ຈົນຂຽວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຂຽວກ່ອນເຂົ້າ. ອັນມື້ສຸດທ້າຍນີ້ ສະມາຊິມາສູ້ຊີວິດກັບໄຮ່ນາແບບນີ້ແທ້ ອັນນີ້ ມັນຊິເກີດຢູ່ບໍ່ນີ້? ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຢູ່ຂ້າງຖຽງແຮງປຸກກ່ອນເກົ່າ ນ້ອງງົວ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ດຳຜົງ ດຳຜົງເຮົານີ້ແຫຼະ ມັນຊິເກີດຢູ່ບໍ່ເຈົ້າວະ? ແລ້ວແຕ່ ຄືເວົ້າແບບສິ້ນຫວັງແທ້ບາດນີ້. ຄົນຊິມາດຳນາ ສະມາຄືຄັກແທ້ວະ. <laughs> ປາດ ວຸ້ນ
ເຈັບຜົມມື
ສະມາງາມແທ້ເວີຍ. ຊິເກີດຢູ່ບໍ່ແນວນີ້ນີ້? ເຈົ້າວ່າມັນຊິເກີດຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າວ່າມັນຊິເກີດຢູ່ບໍ່ມິດ? ຮະ? ເກີດບໍ່? ມື້ນີ້ນີ້ເຮົາໄດ້ຜູ້ສາວມາຫຼາຍຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີແຕ່ຜູ້ງາມໆໄດ໋ຜູ້ສາວມື້ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍກວ່າທຸກມື້ເນາະ. ມື້ນີ້ມາຊ້ຳເພິ່ນວ່າ ມາຊ້ຳຊ່ວຍວ່າຊັ້ນ. ວ້າຍ ສົ້ງຂາດດາກພີ່ນ້ອງ <laughs> ກາງເກງແດງ ໂອ້ຍເນາະ ສະມາເຮັດຄັກແທ້ກີ້
ຂາເດີງເນາະນ້ອງເນີ.
ໂອ້ ແຮງປຸກເນາະໂຕເນາະ. ແນວນີ້ແຫຼະ ສົ້ງຂາດກໍມາໃສ່ດຳນາ ກໍຖືກແລ້ວ. ເບິ່ງ ດຳນາເປັນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ເປັນ.
ນີ້ ນີ້ໄວ້ຈະໄດ້ຫົວໜ້ານີ້ ນີ້ ນີ້ຄືວ່າບໍ່ປັກລົງນີ້ <laughs> ເອົາຂຶ້ນມາເທິງເຮັດຈະໄດ້. ນັ້ນ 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 ເບິ່ງ ຂ້ອຍກຳລັງຊິມາເບິ່ງເພິ່ນໄດ໋ນີ້ ນີ້ ເປັນຕາສູ້ຊີວິດແທ້ນີ້ <laughs> ແຕ່ອີ່ຕົນ ຈະສະມາຫັກມັນ ມັນຊິເກີດຢູ່ບໍ່ຫັກແບບນີ້?
ດຳດີໆເດີ ໜ້າຜົງເດີ
ໜ້າຜົງ. ໂອ້ຍ ແຍງຕາແສະຢູ່ເນາະ. ສອງຄົນນີ້ສູ້ຊີວິດທໍ່ກັນ ສອງຄົນສ່ຳຄົນໜຶ່ງເດ້ນີ້. ເບິ່ງຊົງແຫຼະ ເບິ່ງຊົງແຫຼະ ຄືຊິແມ່ນສາມຄົນສ່ຳຄົນໜຶ່ງ. ເຮີ້ຍ ຮ້ອນ ຍາມແລງແຮງຮ້ອນ ຫວ່າງເວັນກໍຄືຈັ່ງວ່າບໍ່ຮ້ອນປານໃດ.
<laughs> ให้ซักซอยบ่
แพ็กเกจเขาเบิดแหม
เติมแพ็กเกจนำพระอินทร์บ่
แม่น
เจ้าเบิ่งลูกชายเจ้าเบิ่งแม่ ถี่ก็บ่ถี่แล้วแม่ เพื่อถี่ก็บ่ถี่แล้ว
บ่ให้ถี่ปานใดเด้อลูก งามได้นี่
โอ้ ศอกหนึ่งละอีแม่
โอ้ย บ่ได้สนใจ
เต้า
มันงาม มันโลกได้นี่
แม่นเนาะ ไฮ่มันหมากงามเลยค่ะ ดำไวแท้ สบายดีแน่
สบายดี มาเด้อ มาดำนาเด้อ
มาสามนาเนาะ มื้อนี้เนาะ เป็นมื้อสามแล้วพี่น้อง มื้อที่รอคอย
4 วันก็มื้อนี้แล้ว
บอกเลยว่าเจ็บตนเจ็บโตแฮง ว้า แม่คือบ่ให้มันโหนบกันนะ
โหนบเฮ็ดหยัง
หนาน่ะ
โอ้ย ลูกเอ้ย
เขาคือบอกว่าให้มันโหนบกัน
ว่าก็อย่า
เจ้าคือบ่ให้มันโหนบ ฮะ เป็นหยังเขาจังให้มันโหนบ
จักแล้ว แต่เก่าแต่เกเพิ่นก็ว่า โอ้ย จักสิเฮ็ดเป็นทางในบ่ดี มันเป็นทางเดินทาง
เดี๋ยวมันก็ค่อย
ผีมาหาบ่กล้า คนเฒ่าอะ
โอ้ จังสันเนาะ
เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นดอก
เป็นจั่งใด ข่อยก็ยังโหนบอยู่นะฮะ
ใส่ปุ๋ยหลายมันก็งามเขา
ก็ตาม
ของตะกี้หน้าบ่ได้ใส่ปุ๋ย
นานนาน
มันก็บ่ได้เขา มันก็มาผีมาหาเอา
แม่นบ่
แม่น
โอ้ อย่าเกินเนาะ
ได้ลูกเด้อ ลบทิ่มได้
เขาสิพยายาม
อ้าย ผู้สาว ผู้สาวดำเลย เอาแหละ สิมาดำ สิมาดำบอนมันผง จักหน่อยสิหาตู้หันตู้นี้ได้นี่ เห็นไฮ่นาเป็นจังซี่นี่ ตู้หันตู้นี้เด้อ พี่น้องเด้อ ผู้ลางคนนี่เด้อ เบิ่งติ มันก็สู้ชีวิตโพด จักไฮ่นี่เป็นจังซี่มา บ่ว่าสามไฮ่ ป๊าด แม่นบ่ได้นี่ นี่แน่ นี่แน่ หันแน่ แห้งปุกก่อนเขา เฮ้ย โอ้ ดำไวขนาดเลยใหญ่อันนี้
เอาสีว่าอีกแล้วนะ
<laughs>
ว่าจะเอาสีเพิ่นว่าอีกแล้ว
อาสี
ไปเฮ็ดแนวอื่นได้ ที่แต่ของอาสี
ดำให้มันทันอีเมเด้อ เบิ่งติละปลาให้มึงได้หากี้
พยายาม เขาสิพยายาม
มังมีดบาดเจ็บเสียนเด้ นี่เฮาสิพามาเบิ่งผู้สาวนี่ จะเบิ่งผู้สาวมาดำนานี่ หันหน้าขึ้นเบิ่งอีหล่า
อายกล้องจ้า
อายกล้องจะได้คนมางาม อายกล้องจ้า จ้า หันหน้ามาเบิ่ง อ้าว อ้าว แม่ จะว่ามึง แต่ กี้มันบ่ได้ใส่หมวกจังซั่นนะ สิแนมเห็นอยู่ซะบ่ ตาย เพิ่นอยากอายก้อง ข่อยเบิ่ง เจ้าเบิ่ง เจ้าสิหันใจออกอยู่บ่ เจ้าเฮ็ดแนวนี้ ฮะ สอบถามเบิ่งผู้ฮู้ ตาย ปักหัวเข่าถืกเสย งมเอา คือเป็นแนวนี้เนาะ บาดนี้เนาะ โอ้ย แต่อีโตนเนาะ อาป้าเพิ่นดำซะ มีแต่ผู้อายกล้อง แต่ว่ามีแต่ผู้งามๆ เด้อ ฝากไปติดตามอยู่ในเฟซเพิ่น แจกเฟซในตี้ บ่ให้เห็นในกล้องก็ได้ เฟซเจ้าชื่อจั่งใด
บัวแก้ว
บัวแก้ว เป็นภาษาอังกฤษแม่นบ่
แม่น
แก้ว อีหยังสุวรรณ
ดวงสุวรรณ
บัวแก้ว ดวงสุวรรณ เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวข่อยสิให้ไปส่องในเฟซเนาะ ผู้นี้เด้ชื่อเฟซจั่งใดนี่ ฮะ ข่อยยังบ่ทันยินเสียงปากเพิ่นจักเทื่อนี่พี่น้อง ตั้งแต่ดำนานำกันมาสิได้เบิดมื้อแล้วนี่ เจ้าชื่อจั่งใดนี่
บอกเพิ่นนี่ติ
เสร็จบาดนี้หันดากใส่แหละ โอ้ เนาะ เป็นจั่งซี้เนาะ คนเฮาเนาะ คือคักแล้วบาดนี้ โอ้ย พ่อใหญ่ ลุกซะติ อันนั้น FC ทักบอกมาว่าห้ามดำนากองก้นว่าซั่นพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดเด้บาดนี้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ข่อยสิบ่ปีนลังกาดำ <laughs> สิบ่ เฮ็ดว่านี่ กระดูกลั่นขวด เดี๋ยว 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 อย่าหาว่าเด้อ อย่าสิหาบอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล้วล่ะเด้อบาดนี้ ป้า กะเหลือหลายแฮงพี่น้อง เพราะว่าตกกะหลายโพดเนาะ นี่ ขอบมกขอบใจเด้อผู้มาซอย
โดย บ่เป็นหยัง
โดย บ่เป็นหยังว่าซั่น
<laughs>
เป็นจั่งใดล่ะ
เพิ่นว่าหน้าข่อยคือตูดดี
เพิ่นหัวขวัญหน้าบ่ เบิ่ง เบิ่งให้เบิ่งหน้าเจ้าบ่ฮะ
บ่หล่อ
บ่หล่อ โอ้
โอ้ยแต่ยังอายแทนข่อย
โอ้ย
ว่าแต่แนมเบิ่งหน้าข่อยยังอาย
เหลือหลายแฮงเนาะ ไป พี่น้องก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น ขอมกขอบใจเด้อ ผู้ที่ว่าซอยเหลือเนาะ จ้างคนดำนาแน่ แล้วก็ผู้มาจ้าง ทั้งผู้จ้างให้เนาะ พี่น้องก็อายุอายุแน่เด้อ
จะเป็นหนาไข่กลมสีมือแล้วหนา
หนาไข่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ กะน้องกะขอมกขอบใจทางพ่อฮักเด้อ ที่ว่าซอยเหลือสนับสนุนน้องเนาะ อันเพิ่นจอยซอยจ้างคนดำนา น้องกะขอมกขอบใจหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน เฮ็ดอีหยังกะได้เด้อ น้องกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เมื่อยหลายพี่น้อง ตอนนี้กำลังขึ้น กำลังแล้วนี่แหละ ก็เลยว่าถ่ายให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะว่ามันหลายส่ำใด นี่ เบิ่งคือน้อยอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
เบิ่งคือน้อย หากหลายเติบอยู่
เบิ่งคือน้อยแต่ก็หลายเติบอยู่ได้
อันเดียวตักไหน
อันมี FC เพิ่นว่าเฮ็ดเอากระท่อมเอา คันเฮาเฮ็ดน้อยหั้นนะ นี่ก็คือน้องงัวของเฮา น้องงัว อย่าเพิ่นอยากจ่อยแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นได้กินหญ้าบ่หลายเนาะ ก็คือเห็นนี่แหละหญ้า นี่จ่อยแน่นี่
ตัวนี้งัวแม่ลูกอ่อน
น้องงัว นี่ก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็เบิดแล้วเนาะ ส่ำนี้แหละ ไฮ่นาของเฮา ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอมกขอบใจหลายๆ เนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ทั้งผู้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืม อย่าข้ามโฆษณาน้องเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ เนาะ ไป เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี